สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ วันนี้ป้าบัวมาสวนค่ะ มาสวน ก็นานๆมาทีเนาะ ดูมะละกอแขกดำที่ป้าบัวปลูกไว้ โอ้โห เป็นลูกใหญ่ยาว ที่ป้าชอบปลูกมะละกอพันธุ์นี้เพราะว่าเขาไม่หวานค่ะ เขาไม่หวานมาก หวานแต่ไม่หวานมาก ลูกสดนี่ก็คุ้มค่าค่ะ เป็นมะละกอที่กินสดคือตำส้มได้เนาะ แล้วก็แกงส้มกินสุกได้ แต่ถ้าเป็นฮอลแลนด์เนี่ยตำส้มจะไม่อร่อยจะเหนียวค่ะ ก็เลยชอบปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกพันธุ์นี้แขกดำค่ะ ป้าจะพาเข้าไปในสวนเนาะไปดูว่า
แล้วก็รอ
มีอะไรบ้าง
พี่จ๋าพี่จ๋าเดี๋ยวก่อนพี่จ๋าเดี๋ยวก่อนรอหนูก่อน
ด้านนี้ค่ะ ที่ปลูกไว้คันสะ ก็ติดลูกบ้างวายบ้างตายบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้กินเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ ได้กินเท่าไหร่ก็เท่านั้น เนี่ยค่ะ ป้าจะพาเข้าไปในสวน ว่ามันมีอะไรติดลูกบ้าง ผลไม้รากไม้อะไรติดลูกบ้าง หญ้ารกนี่ไม่ต้องตกใจนะคะ คลุมดินค่ะ ทำให้ดินเราไม่แห้งจนเกินไป ไปค่ะ เพื่อนเก่าที่เป็นเพื่อนป้าบัวมาตั้งแต่
น้ำผีเหรอ
ป้าบัวเปิดช่องมาก็จะเห็นว่าสวนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนค่ะ เมื่อก่อนป้าก็ปลูกผักเนาะปลูกผักแล้วก็เริ่มซื้อผลไม้มาลงปลูก ตอนนี้ก็ติดลูกหลายอย่างแล้วค่ะ อันนี้เป็นแก้วขมิ้นค่ะ แก้วขมิ้น ติดปีที่3แล้วค่ะ เป็นปีแรกลูกใหญ่มากใหญ่กว่านี้2 เท่าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปีนี้ประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราปลูกกินเนาะเหลือกินก็ขายเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นอกล่องค่ะ อกล่อง ว้าวอกล่องก็ลูกใหญ่มากเนี่ยค่ะ เป็นอกล่องโบราณค่ะ มะม่วงอกล่อง ไปค่ะ ยาวๆไปเลยนะคะ อันนี้หมากเม่า หมากเม่าไม่เคยได้กินลูกสักทีนี่ ดอกดกมาก ต้นใหญ่มากเพราะว่ามันไม่มีฝนค่ะ มันก็เลยใบเป็นแบบนี้ นู่นอีกต้นหนึ่ง อันนี้อะโวคาโดเพาะด้วยเมล็ดต้นสูงใหญ่ประมาณนี้ ไปค่ะ ยาวๆไปเลยค่ะ ยาวๆไปเลย สวนมีผลไม้ผสมผสานถึงแม้จะรกละรกนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ รกนิดนึงก็ไม่เป็นไร อันนี้มัมเบอรี่เป็นที่ชื่นชอบของหลานๆค่ะ วันนี้ป้าบัวจะ เก็บมัมเบอรี่นี่แหละค่ะ ไปฝากหลานน้อย น้องมินจูค่ะ พอจุนมาด้วย <laughs> ไปค่ะ ยาวๆไปเลย
มันทำอะไรที่นี่กันเนี่ย
ทุเรียนก้านยาวค่ะ ทุเรียนก้านยาว ติดลูก 4 ลูก เป็นแบบนี้ก็คือระบบรากเนาะ ระบบรากของเขาอาจจะไปเจอดินดาน ดินแข็ง น้ำไม่พอเนาะนี่ค่ะ ก้านยาว ติด4 ลูกค่ะ ทุเรียนก้านยาว อันนี้น้ำดอกไม้เขียวปีนี้ไม่ดกค่ะ ทุกปีนี้จะดกมาก อันนี้น้ำดอกไม้เขียว น้ำดอกไม้เขียวนี่จะหวานเย็นค่ะ หวานเย็น ปีนี้ไม่ดก เพราะว่าอากาศสวิง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ตกบ้าง ผลไม้เริ่มยืนต้นเริ่มโต ขึ้นเยอะเลย ป้าบัวไม่ค่อยได้มา อยู่บ้าน อันนี้เป็นเงาะค่ะ เงาะก็ได้กิน3 ปี นี่ปีที่3ละ ติดลูกประมาณนี้ค่ะ ติดลูกประมาณนี้ เขาจะกรอบร่อนมากเลยนะคะ เงาะ เป็นเงาะโรงเรียน ว้าว ต้นใหญ่ โอ้ อันนี้เป็นอะโวคาโด อะโวคาโดเพาะเมล็ด ว้าย ลูกเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะรสชาติ อันนี้เป็นสตอค่ะ สตอเพาะด้วยเมล็ดป้าบัวซื้อมากินก็เพาะ ดูเครือเขา เครือเขา <laughs> เครือเขาไม่ใช่เครือเรานะคะ เครือเขาไม่ใช่เครือเรา พันเต็ม อันนี้เป็นน้อยนา น้อยนาหนัง โอ้ ปีนี้ติดดอกเต็มเลย ปีที่แล้วติดลูกเต็ม แต่ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าหนอน เจาะหนอนเจาะ โอ้ ผลไม้ ผสมผสานยืนต้นเต็มไปหมด โอ้ย ไม่ค่อยได้มา หญ้าคลุมดินนี่ไม่ต้องตกใจนะคะ หญ้ารกเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีทำให้ปกป้อง น้ำระเหย ออกจากดินค่ะ อันนี้เป็น ส้มโอแดงเวียดนามค่ะ เนี่ยค่ะ ส้มโอแดงเวียดนาม กลับมาด้านนี้มะนาว ป๊อดมะนาว อีพออีเมเอ้ย ต้นสูงใหญ่ ป๊อดลูกก็มีหลากหลายผสมผสาน มีทั้งลูกอ่อนลูกแก่ มะนาวเสียบยอด ป้าบัวเป็นนักทดลองเนาะ ตัดยอดแบบนี้ค่ะ ที่ไม่อ่อนไม่แก่ไปเสียบโอ้ย ต้นสูงใหญ่ เป็นลูกดกๆเนาะติดลูกหน้าแล้งสอยไปขายอันนี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีน้ำเนาะไม่ได้รดน้ำ ปล่อยไว้ธรรมชาติเอ้ยอีพออีเมเอ้ยต้นใหญ่ อันนี้ส้มโอแดงเวียดนาม เนี่ยค่ะ อันนู้นเป็นมะม่วงเพชรบ้านลาดปีนี้ไม่ค่อยดกเอ้ยไม่ค่อยดกทุกปีดกมากนะคะ นี่อ้ายดูมะนาวร่วงเต็มเลย นี่ค่ะ มะนาวนี่น้ำดีมากนะคะนี่ มะนาวว้าวโถ เครือเขานะคะไม่ใช่เครือเราโอ้ยมะนาวร่วงเต็มเป็น10-20 ลูกบอดมะนาว คนไม่มีกินก็ไม่มีกิน ร่วงเต็ม ไปค่ะไปต่อไปต่อ ปาดอันนี้อะไรเนี่ยกระท้อน ปุยฝ้าย กระท้อนปุยฝ้ายก็ติดดกทุกปีค่ะติดดกทุกปี เงาะค่ะเงาะว้าวเงาะก็อันนี้ต้นนี้ติดดอก มาต้นนี้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ย อกร่อง มะม่วงอกร่องอุ้ย เป็นพวง ปีที่แล้วนี่ดกนะคะปีนี้ไม่ดกอุ้ยดู หวานหอมเป็นอกร่องโบราณเนาะนี่ปลูกติดสวนไว้ อกร่อง อุ้ยนานๆมาทีเห็นผลหมากรากไม้แล้วชื่นใจ แต่น้ำไม่พออันนั้นเป็นลำไยค่ะลำไยหนึ่งต้น <laughs> ปลูกลำไย ผลหมากรากไม้อันนี้เป็นน้อยหนากับทุเรียน รุ่น3ปลูกไว้รุ่น3ค่ะ ประมาณนี้ ว้าด ไม่ค่อยได้มา พอมาเห็นก็ตื่นตาตื่นใจ เอายาวๆเรียวๆไปเลยนะคะ ยาวๆเรียวๆไปเลย ผลหมากรากไม้ในสวนเนี่ยมันอุ้ย มันยืนต้นได้ขนาดนี้ก็คือว่าโอเคละ แล้วเราเนี่ยมาดูแลเครือของเขาเนี่ยเนาะ เอามีดมาเกาะ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ย เพราะว่ามันมีทุกอย่างแล้วทีนี้มันต้นมันค่อนข้างสมบูรณ์ ขาดแค่ว่าการดูแลน้ำปุ๋ยยา มันต้องฉีดยาบ้างค่ะ ผลหมากรากไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันต้องฉีดยาบ้าง ฉีดยา เราไม่ได้ฉีดประจำแต่นานๆจัดการที โอ้อันนี้กระท่อมน้อยฟอร์จูน กระท่อมน้อยฟอร์จูน ว้าว ด้านนี้มะม่วง โอ้ มะม่วงเนาะอะไรนะฝรั่ง มันขาดน้ำค่ะ น้ำไม่พอ เพราะว่า น้ำก็ไปสูบใส่ข้าวนาปัง สูบใส่ข้าวนาปัง ป้าบัวเห็นของตัวเองก็สะออน นี่ค่ะป้าบัวจะมาเก็บมัมเบอรี่ไปให้หลาน นี่ นู่นมะม่วง เนี่ยค่ะ คือผสมผสานถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขายแต่เราพออยู่พอกิน ทุกอย่างให้มีอยู่มีกินพออยู่พอกิน ศาสตร์ของพระราชาค่ะ ให้พออยู่พอกิน ไม่อดไม่อยาก เนี่ยค่ะ ป้าบัวจะเก็บมัมเบอรี่ พี่น้อง ป้าบัวก็ชอบกิน จ้าป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมมาชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวป้าบัวจะเก็บมัมเบอรี่คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ พี่ฟอ สวัสดีครับ เอาเก็บมัมเบอรี่เก็บมัมเบอรี่ สวัสดีครับอร่อยไหมลูก
อร่อยมีใหญ่
โอ้ยอะไรอะลูก
เม็ด
เม็ดอะไร
เม็ดชาเขียว